เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง pronouns นะคะ เกี่ยวกับ grammar นะคะ ก็จะมีหลายคนที่ได้เรียนไปแล้วนะคะอย่างคนที่เรียนออนไลน์ก็จะได้เรียนเรื่อง pronouns ไปแล้วนะคะ pronouns คืออะไร pronoun คือคำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนอะไรคะ คน สัตว์ สิ่งของนะคะ I แปลว่า ฉัน you แปลว่า คุณ we แปลว่า พวกเรา they แปลว่า พวกเขา he แปลว่า เขา หรือเขาผู้ชายคนนั้นนะคะ ใช้แทนคนที่เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะคะ she she นะคะ she เขาผู้หญิง ใช้แทนคนที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ it แปลว่ามันนะคะ มัน it จะใช้กับสัตว์สิ่งของและสถานที่นะคะ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม
คุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Pronouns นะคะ เป็นรูปประธานนะคะ หมายถึงคำสรรพนามนะคะ จะอยู่หน้าประโยคเสมอ จะอยู่หน้าประโยคเสมอนะคะคำสรรพนามจะใช้แทนประธานได้แก่ I you I you we they he she it I you we they he she it มี7ตัวจำให้ได้ I you we they he she it 7คำนี้คือคำสรรพนามนะคะ ที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ เอกพจน์นะคะ คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียว คนคนเดียวหรือสัตว์ตัวเดียว เอกพจน์นะพหูพจน์คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของที่มีมากกว่า1ชิ้น เอกพจน์มี1พหูพจน์มีมากกว่า1คำไหนบ้างที่เป็นเอกพจน์คำไหนบ้างที่เป็นพหูพจน์ คำสรรพนามนะคะ เอกพจน์ก็จะมี I, you, he, she, it เอกพจน์มี I, you, he, she, it พหูพจน์มี you, we, they นะคะ เอกพจน์หมายถึง สิ่งสิ่งเดียวใช่ไหมคะ คนคนเดียวนะคะพหูพจน์ก็จะมีมากกว่าหนึ่งนะคะ อย่างเช่น we พวกเรา they พวกเขา เป็นพวกพวกแสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไป เอกพจน์บวก verb to be เอกพจน์บวก verb to be I คู่กับ am you คู่กับ are he, she, it คู่กับ is
ไม่หนัง
is am are is am are พวกนี้นะคะ เขาเรียกว่า verb to be is am are เดี๋ยวเราค่อยไปรู้เกี่ยวกับ verb to be อีกทีนึงนะคะว่ามันคืออะไรพหูพจน์บวก verb to be นะคะ you, we, they ก็จะคู่กับ are ที่เป็น verb to be ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดว่า I you we they เนี่ยใช้แทนอะไรได้บ้างนะคะ I นะคะ I ตัวนี้นะ I ใช้แทนตัวเราเองเช่น I am a boy I am a girl มีใครรู้ไหมคะว่าเขาหมายถึงอะไร I am a boy I am a girl ฉันคือเด็กผู้ชาย ฉันคือเด็กผู้หญิง I นะคะ I ใช้แทนตัวเราเองนะคะ ต่อไปนะคะ you you นะคะ you ใช้แทน ที่เราพูดด้วย คนที่เราพูดด้วยเช่น You are my friends You are my friends คุณคือเพื่อนของฉัน หรือ You are my friends เติม s นะคะ เติม s ถ้าเติม s จะมีมากกว่าหนึ่ง พวกคุณคือเพื่อนของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ we we ใช้แทนกลุ่มคนที่มีตัวเราอยู่ด้วยเช่น We are friends พวกเราคือเพื่อนกัน มีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ We are friends พวกเราคือเพื่อนกัน แล้วก็ we are students We are students พวกเราคือนักเรียน ต่อไปนะคะ he นะคะ ใช้แทนคนที่เราพูดถึงก็คือ ผู้ชายหนึ่งคนหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ he แปลว่าเขาผู้ชาย เขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะ เช่น He is a boy. He is a boy. เขาคือผู้ชาย หรือ He is a father. He is a father แปลว่าอะไรคะ เขาคือพ่อนะคะ ต่อไปนะคะ She นะคะ she ใช้แทนคนที่เราพูดถึงก็คือผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
อ่อนมาปนไม่เด้อ
She แปลว่าเขาผู้หญิง
กูบ่ทันได้ตอบ
นะคะ เขาผู้หญิงหนึ่งคนนั่นเองนะคะยกตัวอย่าง She is a girl. She is a girl. เขาคือผู้หญิง หรือ She is a mother. She is a mother. เขาคือแม่ ต่อไปนะคะ it ตัวนี้นะคะ it it ใช้แทนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่เช่น It is a dog. มันคืออะไรคะ
มันคือสุนัข
มันคือสุนัข หรือ It is a book. มันคืออะไรคะ
มันเป็นสมุด
มัน คือหนังสือ
มันคือหนังสือสมุด
หนังสือหนังสือ
เองนะคะ ต่อไป they นะคะ they ใช้แทนกลุ่มคนหรือนามที่มากกว่าหนึ่ง เช่น They are my friends. They are my friends. พวกเขาคือใครคะ
คน แต่ห้อง
เพื่อนของ
เนี่ย
เพื่อน
ของ
พวกเขาคือ
ฉัน
ห้องอย่าง
เพื่อนของฉัน
มันน่ะ
หรือ They are books.
เป็นหมอผมมัน
พวกมันคือ
หนัง
อันนี้มันให้เราต้อง
อะไรคะ
หนังสือ
มา
คือหนังสือ มันมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เราสังเกตนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่อนอยู่
โอเค ทีนี้นะคะ คุณครูได้ทำ live worksheet มาให้ทีนี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกปริ้นมีใครไม่สะดวกปริ้นไหมคะ ยกมือ
สะดวกปริ้นค่ะ
สะดวกปริ้นเนาะ
คุณครูค่ะหนูสะดวกปริ้นค่ะ
โอเคค่ะ
ครูคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งไปสองอันนะ ก็คือจะเป็นไฟล์นะคะ ให้ผู้ปกครองปริ้นออกมา แล้วก็ให้ทุกคนทำแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่า
ตูดมานี่เอาไปวางไว้
ได้บ่เป็นให้หนูได้บ่
นี่แนวกินอยู่นี่
เป็นเฮียนแม่ยังค่ะ
บ่เบิดเรื่อง
อันนี้นะคะจะเป็นใบงานที่คุณครูให้นะคะ เป็นใบงานให้ทุกคนนะคะ เติมคำสรรพนามลงในช่องว่างให้ถูกต้องคำสรรพนามมีอะไรบ้างคะคำสรรพนามมีอะไรบ้าง I
Animal.
I you we they he
I U
she it
D
คำสรรพนามมี I you we they he she it ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ให้เราเลือกระหว่าง I you we they he she it เติมลงไปนะคะ อย่างอันแรกภาพแรกเขาเป็นรูปอะไรคะ ภาพแรก
รูปเด็กผู้ชายค่ะ
เด็กผู้ชายคำไหนที่ใช้คำใช้แทนเด็กผู้ชายคะคำไหน
ฟังหน่อย
คุณครู
He ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
He เขาผู้ชาย ภาพที่สองล่ะคะ เป็นรูป
She.
เด็กผู้หญิงก็จะใช้
She.
She นะคะ แบบนี้นะคะให้ทุกคนเติมลงไปนะคะ ให้เลือกคำสรรพนามเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวจะส่งไฟล์นี้เข้าไปในกลุ่มนะคะ
อ๋อรู้แล้วมันอยู่ด้านไหน
มาเขาสุดท้าย
ปลาพี่ใช้ it ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
กินก็ว่า
ปลาใช้ it ใช่ไหมคะ
ไม่บอกค่ะ <laughs>
โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ครูส่ง